โอเค สวัสดีครับผมคุณน้อง FC ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ตอนนี้อยู่บนรถ ViGo ถอดแว่นก่อน <laughs> จะเท่เกินไป ก็คลิปนี้มาแนะนำเทคนิคการเข้าเกียร์รถ 4 wheel ครับ เป็น ViGo 4 wheel รุ่นเก่าๆพี่น้อง ViGo นะ ไม่ใช่รุ่น automatic นะ เป็นเกียร์แบบเกียร์กระปุกธรรมดาธรรมดาครับ นี่ครับตำแหน่งเกียร์มี 2 อันครับพี่น้อง อันนี้เป็นเกียร์หลักปกติเนาะ อันนี้เป็นเกียร์สลับเข้า 4 wheel ครับ เข้า 4 wheel ตำแหน่งเกียร์จะมีอยู่ 3 ตำแหน่งพี่น้อง 4 ตำแหน่งมี H H2 แล้วก็ H4 ถัดมาจะเป็น L ถัดมาจะเป็น low low 4เนาะ L4 เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ H2 ครับ ขับเคลื่อน2ล้อนะพี่น้อง แบบความเร็วสูง High Speed ครับ แล้วก็ H4 ครับ ขับเคลื่อน4ล้อ High Speed นะ แล้วก็มาตำแหน่ง N ครับ N นี่คือเกียร์ว่างเนาะ ถ้าตกเกียร์ถ้าเกียร์เล็กอยู่ตำแหน่ง N นี่คือ ไม่ว่าจะเข้าเกียร์ใหญ่ในตำแหน่งเกียร์อะไรก็จะรถก็จะไม่วิ่งพี่น้องครับ แล้วก็มาถัดตำแหน่งบนนี่เป็น L4 ครับ L4 ก็คือขับเคลื่อน4ล้อแบบ low ครับ slow slow พี่น้องครับ แต่ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ แล้วค่อยสาธิตการเข้าเกียร์ให้ดูครับ โอเคครับ อันดับแรกเก็บคลัตช์พี่น้อง ตอนนี้รถอยู่ตำแหน่ง L2 พี่น้อง L2 ครับ L2 ถ้าเราจะเข้าเกียร์ไม่ใช่ดิมันตำแหน่งอยู่ตำแหน่ง H2 H2 เกียร์ H2 นะครับเคลื่อน2ล้อธรรมดา ถ้าจะเข้าเกียร์ 4 wheel แล้วก็ดึงมาด้านหลังครับพี่น้องดึงมาครับ ดึงมาครับ แล้วก็ ไฟ 4 wheel จะโชว์ที่หน้าปัดเลยพี่น้องนะ ฝั่งขวามือของเรานี่แหละครับ หันหน้าออกเนาะ ขึ้นไฟสีเหลืองๆเขียวๆนี่แหละครับ ไปครับ ต่อไปเราจะดึงเข้าไปที่ตำแหน่ง L4 ครับ ผลักมาด้านขวาหาคนขับเนาะ หาตัวเองครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ ไฟ 4 wheel ก็ยังจะโชว์อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมครับผม พี่น้อง มียางกระติ้วด้วย <laughs> เอาไว้นี่แหละไว้สลัดของเนาะ โอเค ดูกันอีกรอบครับ วันนี้เราจะเอาออกจาก L2 มาเป็นตัว N ครับตัว N ในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งกลางเนาะ ตำแหน่งกลางว่าง แล้วก็จะดึงมาที่ H4 ก็ดึงตรงมาเลยครับ H4 เป็น4ล้อขับเคลื่อน4ล้อความเร็วสูงครับ ถ้าเราจะปลดออกจาก H2 เราก็ดันไปข้างหน้าจาก H4 ไปดันไป H2 ก็คือดันไปด้านหน้าครับตำแหน่ง H2 ครับ โอเค เราลองเข้าเกียร์กัน แต่โฟร์แล้วก็วิ่งรถดูนะครับนะ ดึงมาโฟร์วีครับ ไปออกตัว ตอนนี้ความเร็วสูงสุดก็ได้เต็มที่นะครับผม ตามที่รถสมรรถนะจะวิ่งได้เนาะ 4ล้อเนาะ โอเค เอาแค่เกียร์3พอ ต่อไปเราจะใช้แบบ slow พี่น้อง ฝากมาจาก H4 มาเป็น L4 ครับดันไปด้านง่ายเลยครับ เกียร์หนึ่งครับ เดินได้ รถจะออกตัวอืดนะพี่น้องนะ มันจะอืดๆหน่อยเพราะว่าเกียร์มันเกียร์เฟืองใหญ่ครับสำหรับ ใช้พลังงานเยอะกำลังสูงครับ ให้พลังเยอะให้กำลังขับเคลื่อนเยอะ จะออกตัวช้าอืดนะครับ ความเร็วสูงสุดนี่ คงอยู่ที่ประมาณ40กว่านะครับผมสำหรับทุกๆเกียร์เลยนะถ้าเราเข้าเกียร์ตัวนี้ทุกๆเกียร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ40ครับ ก็เป็นเกียร์เฟืองใหญ่นะ นี่ผมเข้าเกียร์5ไปแล้วนะเนี่ย เต็มที่ ได้ประมาณ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอเค อีกอย่างก็คือถ้าเราจะเข้าเกียร์แบบเกียร์ slow นี่คือ ต้องจอดรถให้สนิทนะครับ ถึงจะเข้าเกียร์ได้ถ้าเข้าไม่สนิทก็คือไม่เข้าเกียร์จะเข้าไม่ได้นะครับถ้าจอดรถไม่สนิทครับ พอครับออกจาก H ออกจาก low มาที่ H4 ครับ แล้วก็ผลักไปที่ H2 4ล้อ2ล้อธรรมดาครับ ดึงมาที่ถ้าดึงหลังมาก็เป็น H4 ครับ ผลักมาด้านขวานั่นไปหน้าเป็น L2 เอ้ย L4 ครับขอโทษที่พูดผิดพูดถูก <laughs> โอเค กดก่อน ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคลิปว่าดีไม่มีจุดช่วยกันแชร์ไปดีๆครับผม ให้พี่น้องชาว ขี่เอ้ยชาวคนขับรถเนาะ เพื่อน <laughs> ของผมนี่แหละดูด้วยกันไปเยอะๆครับผมเป็นวิทยาทานครับเท่า เกียร์โฟวิวแบบธรรมดาธรรมดาให้ดูกันครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ